ไฟไหม้โกดังเก็บสารเคมีอันตราย ยี่สิบ ชั่วโมงเต็มๆ
ค่ะ
กลิ่นของสารเคมีคละคลุ้งออกมา
สถานการณ์ยัง
มีเสียงระเบิดดังออกมาเป็นระยะระยะด้วย
ควันดำแบบนี้มันมีกลิ่นของสารเคมีฟุ้งกระจายโดยรอบ
ผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้พื้นที่เกิดเหตุได้
ครับสวัสดีครับผมชื่อธิติกรมูลทองใหม่นะครับเป็น ผู้จัดการแผนงานของมูลนิธิบูรณะนิเวศครับผมเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานนะครับมันเป็นไฟไหม้โรงงานเก็บสารเคมีที่จังหวัดระยองพอดีมันเป็น เหตุการณ์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีสารอันตรายสารมลพิษหลายๆชนิด
เมื่อเราพูดถึงเมืองในปัจจุบันนะครับ เราก็จะต้องพูดถึงตัว Smart City นะครับ คือเมืองที่มันมีความอัจฉริยะ นะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เมืองจะต้องมีเลยคือเรื่องของตัว Smart Environment นะครับ คือเราต้องทราบค่านะครับ สภาพแวดล้อมต่างๆในเมืองของเรา ทาง SYNTECH Synergy Technology ของเราเองนะครับ แล้วก็มี Solution สำหรับในการที่จะทำการเฝ้าระวังตรวจติดตามค่าทั้งในน้ำและในอากาศ
ครับก็ ทางมูลนิธิได้มีโอกาสใช้ตัว Mobile สองจุดห้า Detector ครับผมตัวตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็จริงๆก็มีความสะดวกในหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เครื่องนี้มันสามารถติดตั้งบนหลังคารถได้เนาะเป็นแม่เหล็กติดตั้ง
ทาง SYNTECH เองก็ provide solution ตรงส่วนนี้ ซึ่งเป็น ไอ โอ ที solution นะครับ คือจากเดิมเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่จะต้องใช้เครื่องวัดนะครับ อ่านค่าจากหน้าจอแล้วทำการจดบันทึกลงในกระดาษนะครับ แต่ของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือวัดที่ติดตั้ง แล้วก็ทำการอ่านค่าส่งค่ามายังระบบ
แล้วก็ สามารถตรวจวัดได้เลยโดยที่ตัว เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถเนี่ยครับไม่ต้องลงจากรถ แล้วก็ไม่ต้องลงไปเพื่อสัมผัสมลพิษโดยตรงในในส่วนของมูลนิธิเราเองเนี่ยเราก็รู้สึกมีความยินดีอย่างมากเลยที่ได้ตัวเครื่องนี้ไปทดลองใช้อย่างไรก็ตามทางมูลนิธิบูรณะนิเวศเองก็ขอขอบคุณทาง SYNTECH เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้ สนับสนุนตัวเครื่องมือนี้ในการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่มลพิษครับผม
ทาง SYNTECH นะครับ Synergy Technology ของเราเองนะครับ รู้สึกยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนา Smart City ให้กับทุกๆเมือง ช่วยเพิ่มความอัจฉริยะให้กับทุกๆเมือง